ป้าทุกคนใครกล้าใช่ผู้บริหารนาง เฮ้ยป้าใครกล้าใช่ผู้บริหาร ลูกสาวไม่อยู่นะคะพ่อก็ไม่อยู่พ่อก็ไปที่หนึ่งลูกก็ไปซื้อมา
ก็ไม่ใช่พ่อ
อะไรนะ ฮะ
สาวไม่อยู่ก็ไม่ใช่แม่เองก็
ลูกสาวไม่อยู่ก็ใช่แม่เองพ่อก็ไปซื้อน้ำมันนะคะแล้วก็เปลี่ยนถังลมนะคะเพื่อที่จะมาซ่อมรถเกี่ยวนะคะนู่นจะไปเกี่ยวนะคะ อันนี้
เป็นแม่ลืมไปแล้วว่าใส่กระพับยังไง
ตั้งแต่รถไถ 34ที่ซื้อ34มา
3 4เลยเปลี่ยน6
แม่
อะไรคะ
เมื่อกี้ไปไหนมาคะ
เอาฟางไปให้บัวให้ควาย
ลูกมาอยู่
ใช่ลูกมาอยู่พ่อใช่แม่
ป้าเอ้ยพ่อใช่แม่ให้ไปเอาใช่ถูกแล้วแต่ว่าแม่ไปเองเพราะว่าถ้าเกิดว่าพ่อไม่ไปหายหนูควายแม่อดฟางไง
ใช่ ใช่
ก็เลยต้องไปเอง
แม่ก็เก่งเหมือนลูกใช่ไหม
ใช่เห็นแม่ก็ไม่แปลกว่าทำไมถึงนั่งได้ทำทุกอย่างของบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นรถ10 ล้อรถ6 ล้อหรือรถเกี่ยวรถไถนะคะนั่นก็ขับเป็นมดนะคะถามว่ามีใบขับขี่ยังก็เดี๋ยวรอบอกนะคะจริงๆอ่ะมีใบขับขี่รถยนต์แล้วแต่ว่าท2ก็กำลังหยิบไปทำนะใจเย็นๆนะคะพี่ๆทุกคนนะคะ เพราะว่านั่นก็เพิ่งเป็น6 ล้อแม่เป็นนานแล้วเนาะแม่เนาะแต่เพียงแค่ว่าไม่ไปทำเฉยๆขาด